สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนดูสิคะ ทุกคนดูนะคะ เนี่ย ฝีมือของน้องเต้าหู้นะคะเนี่ย ถ้าเต้าหู้ไม่เล่นเนี่ยจะไม่รู้เลยว่ามีสัตว์มีพิษอยู่ในบ้านนะคะ ดูสิคะ ช่วงนี้ฝนตก แมงป่องตะขาบงูค่อนข้างเยอะนะคะ แถวๆบ้านกำไลเนี่ย เต้าหู้ช่วยไว้นะ ไม่อย่างนั้นอาจจะโดน อุ้ย <laughs> ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนตะขาบกัดได้นะคะ ฝีมือเต้าหู้เลย ยกประโยชน์ให้เต้าหู้นะคะ สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ เขาก็มีประโยชน์ เนี่ยเขาจะช่วยดูแลเรื่องนี้นะ พวกแมงป่อง พวกตะขาบ เพราะว่าบางทีเราก็มัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ เราไม่ทันได้สังเกตเนาะ แต่สัตว์พวกนี้จะอยู่ที่พื้น เต้าหู้เขาจะเห็นนะคะ เพราะว่าสัตว์เขาขยับร่างกายเนาะ ขอบใจเต้าหู้ด้วยนะ ขอบใจเต้าหู้ด้วยนะ ไม่งั้นจะโดนกัดนะคะ แต่เดี๋ยวต้องรีบช่วยเต้าหู้แล้วล่ะ เพราะว่า เผื่อเต้าหู้แพ้พิษตะขาบนะ ดูสิคะ ขอบใจนะจ๊ะเต้าหู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เต้าหู้ด้วยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงของเราที่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์